สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เนี่ยครับผมมีรถกระบะตอนเดียวนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวแชมป์เลยนะครับเป็น Vigo Champ ตัวนี้จะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า เจ นะครับผมตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับเป็น สองจุดห้า เจ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวหน้าแชมป์นะครับ สภาพนะครับ ภายนอกนะครับสวยเดิมบางเลยนะครับผมคันนี้มีเคลียร์สีมาให้แล้วเราเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้แล้วนะครับลูกค้านะครับซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายนอกนะครับหน้าหลังนะครับเดิมๆไม่มีชนนะครับผม ตะเข็บนะครับ เส้นสายต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับคานฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่เดิมๆนะครับ หน้าหลังเดิมๆไม่มีชนนะครับผมนี่ครับสภาพสวยงามเลยนะครับตัวนี้เป็น Vigo Champ นะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับ สองจุดห้า เจ นะครับผม สภาพสวยเดิมบางเลยนะครับ หมายเลขชัดซียังเห็นเด่นชัดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายนอกคร่าวๆกันก่อนนะครับผม ครับภายนอกนะครับ สภาพสวยงามเลยนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟหลอดไส้ธรรมดานะครับตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ แผงประตูตัวนี้ได้เป็นกระจกมือหมุนนะครับผมสภาพก็โอเคเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นสายนะครับรอยซิลิโคนนะครับผมลากยาวเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับผม เรามาดูตรงตัวเบาะครับ นี่ครับผม อันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สวยงามเลยนะครับผมเบาะไม่มีตำหนินะครับตรงนี้ก็จะมีในพวกแม่แรงให้ด้วยนะครับอุปกรณ์นะครับเวลารถยางอะไรเสียอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวเบาะก็จะมีรอยขาดนะครับผมเล็กน้อยนะครับเป็นรอยแตกนะครับผมไม่ใช่รอยขาดรอยแตก เป็นประมาณเหมือนรอยร้าวนะครับผมตรงนี้ เล็กน้อยครับผมนะครับสภาพเบาะโดยรวมนะครับ สวยงามเลยนะครับสภาพเบาะโดยรวมนะครับผม ครับ เดิมๆนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูเลขไมล์กันนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับมีแอร์แบ็กคู่ด้านหน้านะครับผม ผมจะพาดูด้านในกันครับ เรามาดูตามคอนโซลครับ คอนโซลนะครับสวยงามเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ตัวนี้เป็นรอยนะครับผม อันนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดออกได้นะครับอันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับผมอันนี้เป็นคราบเฉยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกหักรอยร้าวนะครับสภาพโอเคเลยนะครับวิทยุ แล้วก็เรามีรองรับ ซี ดี ด้วย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับผม มีที่เสียบ ยู เอส บี เชื่อมต่อนะครับไฟฉุกเฉินตัวนี้เป็นอ่าเป็นที่ปรับแบบแมนนวลนะครับปรับอุณหภูมิแอร์พัดลมนะครับผม ด้านล่างก็จะไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับก็จะมีตรงนี้เขาก็จะเอาออกนะครับผม ตรงนี้เป็นเกียร์แมนนวลห้าสปีดนะครับผมเบรกมือนะครับอันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือมีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับผมเวลาถอยก็จะมีให้นะครับก็เชื่อมต่อเอานะครับผม นี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกประกันภัยนะครับ ประมาณนี้ตลอดพรบนะครับ อันนี้หน้าเล่มนะครับผม นี่ครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมจะพามาดูส่วน เลขไมล์กันนะครับตัวนี้นะครับจะได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องเครื่องกันนะครับผม ผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นำมาดูท้ายก่อนครับผมว่าท้ายเดิมหรือเปล่านะครับ หมายเลข เอช ซี นะครับผม นะครับ หมายเลข เอช ซี นะครับก็ยังเห็นได้อยู่นะครับผม เดิมๆนะครับไม่มีการพ่นสีแน่นอนนะครับผม ผมจะให้ดูท้ายนะครับ ครับผม ท้ายนะครับผม ไปครับไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็วเร็ว ดูท้ายนะครับ ท้ายนะครับเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นท้ายเดิมๆไม่มีชนแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูคานนะครับผม ตามฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมๆไม่มีชนนะครับ ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับผมสองฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับข้างๆล้อนะครับผม ข้างๆรอยน็อตนะครับ ดูครับผม ครับ เดิมๆไม่มีชนแน่นอนนะครับ ใครซื้อไปบรรทุกของใช้งานนะครับผม เครื่องแน่นๆนะครับผมเครื่องไม่มีหลวมแน่นอนนะครับขับดีทุกอย่างนะครับผม คันนี้ลองมากับมือเลยนะครับ แผงประตูนะครับ สภาพโอเคเลยไม่มีปัญหาไม่มีตำหนินะครับผม ครับ รอยซิลิโคนลากยาวนะครับเดิมๆครับเส้นสายอยู่ครบ เบาะนะครับสภาพโอเคไม่มีขาดนะครับผม ผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับผมห้องเครื่องนะครับแล้วผมจะพามาดูฝาโปร่งกันก่อนนะครับผม น็อตฝาโปร่งไม่มีขยับนะครับ นะครับผมสภาพเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ ตัวยึดกับรถกับยึดฝาโปร่งไม่มีขยับ รอยซิลิโคนลากยาวนะครับสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศอยู่ครบนะครับ ครับ ดูครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ ครับไม่มีขยับนะครับผม ผมจะพามาดูเพจก่อนครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวปี สองพันสิบสาม นะครับ มีเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบนะครับผม ล้อโช้คเดิมๆแน่นอนนะครับ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ ผม ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีละจุดนะครับผม พวกตามคานนะครับผม เดิมๆนะครับ ตัว อาร์ นะครับพอเม็ด อาร์ ตัวหนังสือนะครับผม ให้ดูตามจุดๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรขยับเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเคครับผมสำหรับ เจ้าคันกระบะตอนเดียวนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า J นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคากับเจ้าคันนี้อีกทีนึงนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆ ข้อมูลตัวรถนะครับ อยู่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ราคาเบอร์โทรผมนะครับ อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ